รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันที่ดีอีกวันหนึ่งของเราชาวสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ซึ่งเราได้พร้อมใจกันจัดงานมุทิตาจิต ต่อผู้เกษียณอายุราชการ นั่นก็คือนายเจียมดุงแก้วพนักงานบริการรพสต.หนองแสงใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงคุณค่าสร้างผลงานไว้ให้กับ รุ่นน้องๆได้เห็นหลายประเด็นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรพสต. 5 ดี 5 ดาว การรับการตรวจราชการ จากผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน และคณะ ฝ่ายอาคารสถานที่ได้เตรียมการเป็นอย่างดี ถือเป็นผลงานของท่าน นักสาธารณสุขต้นแบบของพวกเรา ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยา ที่จะถึงนี้ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ และถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมพวกเรา มาดูต้นไม้ที่ท่านปลูก มาดูรพสต.ที่ท่านดูแล ส่วนน้องๆที่ได้ย้าย ไปรับราชการที่ต่างอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นน้องติ๊ก น้อง มาม่า น้องแม็ก น้องหญิง น้องหน่อย ล้วนแล้วแต่เป็นเพชรที่ได้รับการเจรไนแล้ว ความรู้ความสามารถ ล้วนแล้วแต่ มีใบประกาศเป็นการันตี กันแทบทุกคน ขอให้ท่าน น้องๆทุกคน ได้ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ จากอำเภอโขงเจียม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในส่วนราชการแห่งใหม่ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนในฐานะนักสาธารณสุข ที่ดีต่อไป ส่วนน้องๆที่ ได้ย้ายไปรับราชการ ในอำเภอของเรา ก็ขอให้น้องๆได้ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ จากสถานที่ราชการแห่งเก่า ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในที่แห่งใหม่ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน เรายังคงยึดมั่น ในเป้าหมายเดิม คือ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน และสุดท้าย สำหรับผู้ที่ถ่ายโอนไปอยู่กับอบจ.
ทุกท่าน ขอให้สร้างสรรค์ผลงาน เป้าหมาย เราไม่เปลี่ยน เรายังเป็นนักสาธารณสุข ยังต้องใกล้ชิดกัน เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม และขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคน เราจะสร้างสรรค์ผลงานไปด้วยกัน เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อคุณภาพที่ดี ของพี่น้องชาวอำเภอโขงเจียม ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับ ผมนายเกียมนุ่มแก้วอายุ60 ปี ตำแหน่งพนักงานบริการรพ.สต.หนองแสงใหญ่ เริ่มทำงานปี 2543 อายุการทำงาน 23 ปีคือเริ่มการทำงานดีๆก็ ปี 40 แต่อนามัยอยู่ในบ้าน เคยไปขายกบ ไปกับไปพ่อ ก็ซักชวนเขามาทำงาน กับพ่อพร้อมเพราะว่าครอบครัวยังถูกอยู่ ก็ส่วนได้เทื่อกับพ่อพร้อม ก็มีการมาสั่งอนามัยหลังนี้ในปี 40 กับมามันพุทธส่วนบ้านนี้คือหมู่พวกซักส่วนว่าให้ไปสมัครอสม.กับบ่พร้อมคือกัน คือครอบครัวยังลำบากอยู่ แต่หมู่ก็คุ้มให้ลงก็ได้ลง ก็ได้เป็นอสม.พอดีเป็นอสม.ก็ได้ มันเกิดมาซอยงานมาใส่งานอยู่ในนี้ ก็ต้องมาตลอด ว่าแต่เอิญก็คือเขามา ว่าแต่เอิญใส่คือมาที่ว่ามาทำความสะอาดมาตกแต่งมาปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ที่เท่าคู่มือนี่แหละในการทำงานความตั้งใจคือเป้าหมายคืออยากมาทำงานอย่างเดียว คือต้องเอาใจใส่คือรับผิดชอบแต่หมู่พวกทีมงาน ต้องเอิญแวะ จักหน่อยก็ต้องแวะ ไปจักหน่อยก็มา ก็คือว่าจึงรับผิดชอบงานอยู่ก็ต้องมาแต่เมื่อ คู่มือนะ ก็ส่วนแวะบางมือแวะบางมือว่าแวะนะส่วนมากก็ที่ว่าแวะได้กว่า เพราะว่ามีความรับผิดชอบงานอยู่นี่อยู่ก็ต้องบ่ต้องแวะก็ที่ว่าจังหน่อยเอาพอแล้วให้ไปทำงานเท่าก่อนอาจารย์ ยังบ่ได้ยังว่ากัน จังสินะ ว่านั่ง วางมือส่วนเป๊ก บ่นะบ่เป๊กหมู่นี้มีงานรับผิดชอบหลายก็ได้ว่า บ่เป๊กจังไรก็บ่เป๊กบ่ใจอ่อน ให้ไปหอดงานเท่าก่อนอันที่เป๊กคือตอนแดง เขาก็ว่าอีกจักเป๊กว่าซั่นในเมื่อมันเป๊กแล้วมันไปบ่ได้ก็ต้องนอน คือในความรู้สึกเนาะ มาเฮ็ดงานร่วมกันอยู่นี่ก็23 ปี วันที่มาจากกันไปเอ้า มันก็ต้องขึ้นฮอดเด้เคยเฮ็ดงานอยู่นี่ไปฮอดก็สิทำใจอยู่เป็นเดือน2 เดือน ทำที่เขาสู่ปกติได้ ว่าต้องขึ้นฮอดกันธรรมดา ระหว่างผอ.กับ ทุกคนนะอยู่นี่ เคยอยู่เคยกินรวมครอบครัวสาธุเดียวกันมาอยู่นี่ มันก็เหิงอยู่พอสมควร มันก็ต้องขึ้นหอดกันอยู่ แต่มันก็จำเป็น ต้องไป แต่ด้วยความขึ้นหอด มันก็ขึ้นหอดอยู่ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสาธุอำเภอผอ.แอด กับพี่น้องทุกคน ที่ได้อยู่ร่วมกันมาดูแล ทุกมื้อนี้ขอบคุณครับ
สายฝนสาดราดดินหนองแสงใหญ่ สอดสายตา ผ่านสายฝนหล่นรินไหล อีกไม่นานพี่น้องต้องจากไกล น้ำตาใสคงหลั่งดังฝนริน สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ต้อง จากกันระหว่าง พวกเราที่อยู่ครอบครัว หนองแสงใหญ่ สำหรับวันเกษียณอายุราชการของคุณเจียมดุมแก้วซึ่ง เป็น รองผู้อำนวยการฝ่ายอาคารสถานที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแสงใหญ่ ท่านเป็นเหมือน พี่ เหมือนผู้ใต้บังคับบัญชา เหมือนพ่อ ที่อยู่ร่วมกัน ผมจำได้ว่า วันหนึ่งเมื่อหลายปีผ่านมาแล้ว ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ จน เลย คืนวันย่ำรุ่งแล้ว ก็ไปพักนอน ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า คุณเจียมดุมแก้วได้มาปลุกว่าผอ.ผอ.ลุกลุก ไม่ยังไม่เจียม กินข้าวเช้ากินข้าวหยังดาวก็ได้ถามนนนะ โรงพยาบาลมันลวกผักติ้ว กับตำหมกพริกดิบใส่น้ำปลา นั่นคือ ความรู้สึกความประทับใจความห่วงใยที่เรามีให้กันที่ขณะที่อยู่ร่วมกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสรพรหมโพค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการปฏิบัติหน้าที่ที่รพ.สต.นาบัว ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียมค่ะ เริ่มปฏิบัติมาย้ายมาปฏิบัติราชการที่อำเภอโขงเจียมตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในโอกาสที่จะได้ย้ายไปปฏิบัติราชการอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เกือบ 3 ปีที่อยู่ที่โขงเจียม ก็สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นจากครอบครัวสาธารณสุขโขงเจียมนะคะ แล้วก็ในโอกาสที่จะได้ย้าย จากโขงเจียมไปนะคะ ก็ขอขอบคุณ ครอบครัวสาธารณสุขโขงเจียมนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ ให้ความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็ ในโอกาสที่จะย้ายไป ที่ศรีเมืองใหม่เนี่ยก็อยู่ที่ไหนใจก็ยังคิดถึงแล้วก็จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานโขงเจียมทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะตติยาบุญแท้ค่ะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่รพสต.หนองแสงใหญ่นะคะรวมระยะเวลาที่มาปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม15 ปีค่ะ ปีแรกที่มาทำงานปี 2550 อยู่ที่รพสต.คันท่าเกวียน ปี 52 อยู่ที่รพสต.นาโพใต้ ปี 53 อยู่ที่รพสต.หนองผือน้อยปี 54 อยู่ที่รพสต.ห้วยไผ่ และก็ปี 55 ปี 2555 อยู่ที่รพสต.หนองแสงใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับ องค์กร สาธารณสุขของเรานะคะก็ เป็นองค์กรที่น่าอยู่ค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันมีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะแล้วก็ สามารถสอนงานน้องได้น้องก็ สามารถไปถ่ายทอดให้รุ่นน้องต่อๆได้นะคะรู้สึกที่จะได้ย้ายในครั้งนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาก็คือท่านสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม นะคะ ท่านผู้ช่วยผอ.รพสต.นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ที่รักและเอ็นดูนะคะที่รักและเอ็นดู ค่ะสำหรับ การโยกย้ายครั้งนี้ก็รู้สึก ใจหายเพราะว่า ตัวเองมีความผูกพันอยู่กับครอบครัวสาธารณสุขโขงเจียมเป็นระยะเวลานานนะคะ15 ปีถือว่านานพอสมควรนะคะแล้วก็ ทั้งใจหายทั้งเสียใจแต่ว่า ในการตัดสินใจครั้งนี้ก็คือ เพื่อกลับไปดูแลครอบครัวนะคะ ถ้าไม่ย้ายครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกนาน เท่าไหร่ที่ตัวเองจะได้ย้ายนะคะก็ ในความเสียใจก็ยังมีความดีอยู่ความดีใจอยู่เพราะว่าเราจะได้ย้ายกลับบ้านกลับไปดูแลครอบครัวนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะที่ต้องจากครอบครัวของตัวเองไปเหมือนจากไปทำงานที่อื่นถึงแม้ว่าจะได้กลับบ้านตัวเองแต่ก็รู้สึกใจหายค่ะ ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ขอบคุณครอบครัวสาธารณสุขโขงเจียมตลอดระยะเวลา 15 ปีของการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิพาพรแสงสอนนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ ปฏิบัติงานที่รพสต.วังอ่างนะคะค่ะก็ตั้งแต่เริ่มทำงานที่สสอ.โขงเจียมนะคะตั้งแต่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2553 นะคะแล้วก็ได้ย้ายไปปฏิบัติงานที่รพสต.เวินบึกปี 54 แล้วก็ได้ย้ายไปรพสต.นาบัวปี 2555 นะคะปี 2556 ถึงปี 2562 ที่รพสต.ตุงลุง ปี 2563 ปฏิบัติงานที่รพสต.หนองผือ และ ปี 2564 ถึง 2565 นะคะคือปัจจุบันปฏิบัติงานที่รพสต.วังอ่างค่ะ รวมทั้งหมดก็ 12 ปีเต็มค่ะ ค่ะความรู้สึกนะคะที่ อยู่รั้ว อำเภอโขงเจียมนะคะรู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ มีความดีใจอีก หนึ่งบทบาทหนึ่งคือก็ได้ปฏิบัติงานเต็มที่ที่สสอ.โขงเจียมนะคะแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้ย้ายไปดูแลบุพการีที่รพสต.นาโพอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะค่ะก็สำหรับ ความในใจนะคะก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ รักพี่ๆน้องๆนะคะอยู่กันแบบครอบครัวนะคะถ้ามีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมแล้วก็ มาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
จำใจจากโขงเจียมเศร้าจับจิต ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงวันนี้ ภาพความหลังนั่งล้อมวงมากไมตรี กว่า6 ปีถึงไม่เยอะแต่ก็เลอะประสบการณ์ มาวันนี้ต้องลาแล้วครับพี่น้อง งานฉลองคืนนี้แสนสนุกสนาน แต่หัวใจมาม่าเองคงต้องทรมาน คงร่วมงานนั่งกินเหล้าเขาน้ำตา สวัสดีครับ ผมนายชนะชัยยาวงศ์ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการที่รพสต.วังอ่างครับ ถึงตัวไกลแต่ใจห่างจะคิดถึงทุกคนครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายอาทิตย์พัฒน์ศรีเล็กนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับ ปฏิบัติงานที่รพสตคันทุกเกียนนะครับฮ่าใจหายเหมือนกันนะครับ มาเป็นลำดับสุดท้ายเลยนึกว่าจะไม่ได้ย้ายนะครับ คือผมเริ่มมาทำงานที่สตอโขงเจียมตั้งแต่ปี 2558 นะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานที่รพสตคันทกเกียนนะครับ5 ปี ปี 58 ถึงปี 63 พอปี 63 ผมได้ย้ายไปช่วยราชการที่สสช.ปากลา ไปปฏิบัติงานที่ปากลาได้2 ปีนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาดำรงตำแหน่งที่เดิมนะครับ ที่รพสตคันทุกเกียน ผมขอขอบคุณท่านผอ.รพสตคันทุกเกียน หัวหน้าสสช.ปากลานะครับ ที่ให้ความรู้ ให้ความรัก ให้ความเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างกับผม และขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานของผมทุกคน รวมทั้งพี่ๆน้องๆของผมทุกคนนะครับ ความรู้สึกในการย้ายครั้งนี้นะครับ คือผมต้องย้ายกลับไปดูแลครอบครัว ดูแลกิจการนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้ย้ายเลยนะครับ คุยกับท่านผู้ช่วยมาตลอดนะครับต้องขอขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ท่านผู้ช่วยนะครับ ที่เป็น ฟันเฟืองเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สสอโขงเจียม แล้วก็หัวหน้า ของผมรพสตที่ผมปฏิบัติงานอยู่ ที่ให้ทั้งความรักความเมตตากับผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อเกรียงไกรชัยพิมพ์นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไผ่ครับ แล้วก็ในรอบนี้มีโอกาสได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโขงเจียมสำหรับความรู้สึกนะครับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่ต้องย้ายออกจากรพสตห้วยไผ่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฮักนะห้วยไผ่อยู่ในใจเสมอครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิกาคงรอด ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ เริ่มเข้ามาสู่ครอบครัวสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม เมื่อปีพ.ศ. 2554 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโพใต้ หลังจากนั้นปี 2555 ได้มีโอกาสมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไผ่ รวมระยะเวลาที่ปฏิบัติงานกับครอบครัวสาธารณสุขรวมทั้งหมด 11 ปีนะคะ และในปีนี้ดิฉันได้มีโอกาสย้ายไปปฏิบัติงานที่กลุ่มงานยุทธศาสตร์โรงพยาบาลโขงเจียม พอถึงวันนี้ดิฉันก็รู้สึกใจหายไม่น้อยเหมือนกันค่ะ ดิฉันอยากจะขอบคุณครอบครัวสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ที่คอยมอบโอกาสดีๆ และหยิบยื่นช่วยเหลือ support ตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่ผ่านมา ดิฉันจะนำความรู้ความสามารถไปปรับใช้กับงานใหม่ให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจารณีมลิมาศ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่รพสต.หนองผือน้อยนะคะ ก็มีความรู้สึก เศร้าใจนะคะที่ ได้ย้ายออกมาจากรพสต.หนองผือน้อย ซึ่ง อยู่รพสตหนองผือน้อยมาเป็นเวลา 11 ปี ก็มีความผูกพันแล้วก็มีความรักกับพี่ๆน้องๆที่รพสตหนองผือน้อยมากเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาภูทอง เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาบัวนะคะ ก็มาปฏิบัติงานเมื่อปีพุทธศักราช 2555 นะคะ ก็ปีนี้ก็ครบ 10 ปี 6 เดือนนะคะ แล้วก็ในปีนี้ก็มีโอกาสที่จะต้องโยกย้ายนะคะ มาอยู่ที่กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลโขงเจียมนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ ที่จะต้อง ย้ายจากพื้นที่ที่เราผูกพันนะคะ มาเป็นเวลานานเนาะแต่ก็ยังดีใจที่ได้ยังได้เป็นลูกหลานของพี่น้องได้ดูแลพี่น้องชาวอำเภอโขงเจียมค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวภาสิริวงศ์ศรีแก้วหรือว่าเยลนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานนะคะปฏิบัติงานที่รพสตนะคะมาได้ทั้งหมด10 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ 2 เมษายน 55 นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งสำหรับความผูกพันนะคะในหน่วยงานนะคะก็รู้สึกว่า เราอยู่กันมานานแล้วเนาะก็รู้สึกผูกพันมากนะคะพอจะได้จากกันแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะทุกอย่างก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนก็ต้อง ไปเติบโตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ สำหรับเยลไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะก็คือส่งกันพันลี้สุดท้ายก็ต้องจากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภาวินีธารัตน์ค่ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงานค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่รพสตหนองแสงใหญ่ค่ะ และปีนี้ได้มีโอกาสย้ายมาปฏิบัติงานที่ฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลโขงเจียมนะคะ รู้สึก ดีใจและใจหายเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าต้องได้ออกจาก บ้านหนองแสงใหญ่นะคะรพสตหนองแสงใหญ่ตั้งที่ทำงานมาถึง 10 ปี แต่ก็ดีใจค่ะที่ยังได้ปฏิบัติงานอยู่ในอำเภอเดียวกัน ก็ถือว่ายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายเพิ่มพูนมลิมาศตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข ปัจจุบันช่วยราชการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวินบึก และจะได้มีโอกาส กลับไปปฏิบัติ หน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโพใต้อีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวทางตำบลนาโพกลางด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัติกรนามากค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่สสช.ปากลา ได้รับ การโอนย้ายไปปฏิบัติงานที่รพสต.คันธเกียนค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงานรพสต.คันธเกียนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอย กได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน